อันยองสวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็เดินทางนะคะมาถึง อี พี ที่ สิบสอง หรือว่า สิบสาม นะปอไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนะทำมาหลาย อี พี แล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวปอจะมาสุ่ม ไอ ดี ของแฟนคลับจ้า ยูฮูยูฮูปอก็ได้ทำการนะคะ เลือกมาแล้วนะคะทั้ง สิบ คนค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะปอจะมาแถมให้นะคะเป็น สิบเอ็ด คนไปเลยนะคะ ก็คือเพิ่มมาอีกคนนึงเลยนะเว้ยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับ ไอ ดี แรกนะคะคือจากน้องคนนี้เลยค่ะ จะบอกว่า ไอ ดี แรกนะคะก็คือเซอร์ไพรส์แล้วนะ พี่ปอคะไปบ้านหนูหน่อยค่ะ หนูสร้างเองนะคะ หนูสร้างเป็นสตู เอส พี ดี เฮ้ย เอส พี ดี เลยนะเฟ้ย ชื่อว่าน้องเมมนะคะ อายุ เก้า ขวบนะคะ อยู่ป สาม เฮ้ย ไปได้ด้วย เอส พี ดี โน หนึ่ง เฮ้ย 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 มันจะเป็นยังไงนะ อยู่ตรงนี้ทุกคน ว่าแต่ทางเข้าอยู่ตรงไหนเหรอ เอส พี ดี โน หนึ่ง นะคะ แอบกระซิบบอกนะคะว่าปอเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของเขาเหมือนกันนะจ๊ะ เอาล่ะ ทางเข้านะคะคือจะอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้คือเป็นประตูนะคะทุกคนปรึบวุ้ยเข้ามาแล้ว อ๋อ นี่หรอ พอเราเข้ามาใช่ไหมคะ คือตรงกลางนี้เนี่ยจะเป็นที่จอดรถนะคะ ส่วนด้านขวานะคะก็คือจะเป็นอะไรเอ่ย ออฟฟิศหรือเปล่าไปดูกันนะคะ เอาไว้ประชุมหรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือมีโน้ตบุ๊กนะคะ หลายเครื่องเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นบ้านหรือเปล่า ไหนมาดูซิทางเข้าอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ โอ้โห มีโน้ตบุ๊กนะคะ วางอยู่เต็มเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นห้องน้ำหรอ อันนี้คือเป็นห้องน้ำอ่ะ แต่ว่า ปอเข้าไปไม่ได้อ่ะ มันติดหัวเห็นไหม เข้าไม่ได้ งั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูข้างบนกันนะ พอเราขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนห้องครัวนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะกับข้าว เดี๋ยวนะอันนี้คือเป็นห้องนอนจิ๋วหวอ อุ้ยน่ารักนะ ทุกคนลองดูดีๆนะคะ ว่าห้องนอนนี้เนี่ยมีความเล็กมากๆเลยนะ แต่ว่าน่ารักนะคะ แล้วก็มีแอร์เนี่ยอยู่บนหัวนอนเราด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นโซนนั่งดูทีวีจ้า แก ฉันเข้าไปนอนไม่ได้อ่ะ <laughs> ตัวของเรานะคะสูงกว่าเพดานที่น้องเขาสร้างขึ้นมานะคะปอก็เลยเข้าไปข้างในไม่ได้อะแต่ว่าข้างในนะคะก็จะมีเตียงนอนมีแอร์แล้วก็มีโต๊ะคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะเราไปต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองกันดีกว่านะคะจากน้องคนนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ปอหนูชื่อว่าน้องแป้งนะคะอายุสิบสองค่ะหนูขอมาสองคลิปแล้วนะคะสร้างเองค่ะถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณค่ะได้แน่นอนนะคะน้องแป้งค่ะ เฮ้ยไปได้ด้วยบ้านพี่โอปอน่ารักเฮ้ยเฮ้ยแค่ชื่อบ้านก็ใจฟูแล้วนะคะหูเดี๋ยวเดี๋ยว โหยโคตรเด่นน่ะอันนี้คือเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะทุกคนเฮ้ยปอชอบหลังคาอันนี้นะคะก็จะมีเลขที่บ้านบอกด้วยนะหนึ่งสองสามทับเก้าศูนย์นะคะหมู่สามซอยแปดจ้ะแม่ไหนดูทางเข้าบ้านสิอุ้ยเข้ามาแล้วจ้า โอ้โห ก็คือว่าบ้านเนี่ยนะจะเป็นสีออกชมพูชมพูใช่ปะส่วนหลังคานะคะก็จะเป็นสีเลือดหมูหรือเปล่า แล้วก็จะมีรถยนต์นะคะจอดด้วยนะรถจักรยานค่ะสองคันเลยแล้วคือสีสันนะโคตรน่ารักเลยอะส่วนตรงนี้นะคะก็คืออะไรเหรอ อุ๊ยอะไรอะมีของกินวางเต็มเลยนะคะแล้วก็มีเก้าอี้เนี่ยนั่งด้วยนะอย่าบอกนะว่า ร้านผลไม้เครื่องดื่มและอาหารค่ะอ๋อก็คือว่าบ้านของปอเนี่ยนะจะมีเปิดร้านขายของหน้าบ้านด้วยนะเอ้ยเก๋มากแก นี่แหละนะชีวิตที่ฉันต้องการน่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นทางเข้าบ้านหรือเปล่าหรือเปล่านะตรงนี้นะคะก็จะมีที่เอาไว้นั่งพักผ่อนด้วยนะปึ๊บอ๋อนี่ไงตรงนี้คือทางเข้าบ้านจ้ะพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมเราก็จะพบกับโซนห้องครัวเลยนะตรงนี้ก็จะมีของนวางอยู่เต็มเลยนะคะแล้วก็ด้านขวานะคะจะเป็นโซนนั่งดูทีวีแล้วก็อ่านหนังสือนะคะทุกคนประมาณนี้เลยส่วนตรงนี้ล่ะคะอุ้ยเอาดีแอบมีข้อความบอกรักปอด้วยนะน้องเขาบอกว่ารักพี่โอปอที่สุดเลย น่ารักมากค่ะน้องแป้ง เอาจุบพี่ไปเลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนค่ะแล้วคือจะบอกว่าห้องนอนนะคะมีทุกอย่างครบเลยนะมีเตียงนอนมีตู้เย็นมีคอมพิวเตอร์มีตู้เสื้อผ้ามีชั้นหนังสือนะคะแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยเอาดีนะมีแค่นี้เนี่ยคือก็อยู่ได้แล้วนะคะทุกคนโอ้โห เป็นห้องที่มีของเนี่ยครบครันเลยนะจ๊ะส่วนตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นห้องน้ำนะจริงๆด้วยทุกคนดูดิห้องน้ำคือโคตรน่ารักเลยอะอุ้ยชอบมากนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นผ้าม่านนะคือสามารถที่จะเปิดปิดผ้าม่านได้ด้วยนะเอาดีหมดหรือยังนะแต่ว่าตรงนี้นะคะมีข้างบนด้วยนะไปค่ะขึ้นมาดูกันนะจ๊ะโอ้ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเอาไว้นะคะนอนเล่นพักผ่อนได้นะเพราะว่าตรงนี้นะคะมีที่นอนเนี่ยสองที่เลยนะแล้วก็จะมีทีวีด้วยนะแบบว่าถ้าวันไหนนะคะที่เราเนี่ยเบื่อนอนในห้องแล้วใช่ปะเราก็มานอนตรงนี้นะคะเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศได้เจ๋งมากนะคะเฮ้ยเพิ่งเห็นน่ะว่าตรงนี้นะคะมีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะและนี่นะคะคือ ไอ ดี ของน้องแป้งนะคะอายุสิบสองขวบนะคะตบมือหน่อยจ้า เก่งมากเลยป่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดู ไอ ดี ของน้องคนที่สามกันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อจันเจ้าอายุสิบเอ็ดขวบนะคะอยู่ป ห้าค่ะขอนะคะเป็นร้านหมูกระทะแล้วก็อยู่ในเมืองด้วยนะคะว้าวว้าวว้าว หูยไปได้ด้วยร้านหมูกระทะบวกเมืองค่ะ เอาดีโอ้ โห เดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงก็เจอกับความอลังการเลยนะคะเนี่ย เฮ้ยมีตึกเต็มเลยนะคะเนี่ยโอ้โหแล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีไฟเนี่ยตามทางเต็มไปเลยนะคะดูเมืองดิตึกยังใหญ่เลยอะแต่ว่าตรงนี้นะคะน่าจะเป็นทางเข้านะครับเอาล่ะนะอะไรอะคาเฟ่ร้านหมูกระทะจันเจ้าชุดเล็กราคาหนึ่งร้อยชุดใหญ่ราคาห้าร้อยบาทโอ้โหก็คือว่าเราเนี่ยนะเปิดร้านคาเฟ่หมูกระทะหน้าบ้านค่ะเฮ้ยทำดีมากเลยอะแกมันเก๋มากสร้างสรรค์มากค่ะโอ้โหแล้วคือหน้าบ้านเรานะคะก็มีตึกเนี่ยเต็มเลยนะคะเนี่ยทำให้เกมเนี่ยนะดูมีอะไรมากขึ้นเลยนะจ๊ะไหนมาดูซิว่าร้านหมูกระทะของน้องจันเจ้าเนี่ยนะจะมีอะไรบ้างนะคะตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าร้านนะคะสวัสดีจ้าโอ้โหดูดิอลังการมากเลยก็คือตรงนี้นะคะน่าจะเป็นโต๊ะบุฟเฟ่นะเพราะว่ามีที่นั่งหลายที่เลยนะคะเหมาะแก่การที่พาครอบครัวเนี่ยมากินมากๆเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีเตาย่างนะคะเต็มเลยโอ้โหดูดิของกินเต็มโต๊ะเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะคือเราเนี่ยสามารถนะคะมาตักของกินตรงนี้ได้ด้วยนะแล้วก็จะมีโต๊ะนะคะให้เราเนี่ยเลือกนั่งเต็มเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีนะ โหดูไฟดิ อลังการมากค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีชิงช้าด้วยนะเฮ้ยแกเลิศมากๆเลยนะ พอเราออกมาด้านนอกนะคะ ก็คือว่าจะมีไฟตกแต่งตามทางเรื่อยๆเลยนะคะ คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางออกแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ดูดูดูคือต้องบอกเลยว่าน้องจันเจ้านะคะ ขยันมากเลยอะเอาล่ะ เดี๋ยวปอขอไปที่ ไอ ดี ของน้องคนที่สี่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ปอ หนูชื่อว่าน้องเพนนะคะ อายุเก้าขวบค่ะ อยู่ปสามนะคะ หนูสร้างเป็นห้องสีชมพูทำเองด้วย เฮ้ย อุ้ย ไปได้ด้วย ห้องสีชมพู สีชมพูอ้าว อันนี้คือถึงแล้วนะคะทุกคน ก็คือลูกศรเนี่ยชี้เข้ามาในบ้านนะคะ อย่าบอกนะว่าอยู่ในบ้านหลังนี้ ไหนนะ ฟึบ ไม่เจอค่ะ เออ หรือว่าน้องเขาจะสร้างบนชั้นใต้หลังคาหรือเปล่า ไหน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 อุ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้ว อ๋อ ก็คือจะมีประมาณนี้เลยนะคะ พอเราขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็จะพบกับไฟค่ะที่อยู่บนพื้นนะคะ เป็นรูปหัวใจเลย แล้วก็จะมีเปียโนนะคะ สีชมพูด้วย เออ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  เออ โคตรมันน่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีชั้นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เตียงนอน เฮ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอนอนก่อนนะคะ เฮ้ย ยังนอนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยนะ ยังมีไปอีกหลายที่เลยนะคะ และนี่นะคะคือเป็น ไอ ดี ของน้องเพนนะจ๊ะ ไปจ้า สำหรับ ไอ ดี ของน้องคนต่อไปนะคะ คือพี่โอปอขอนะคะ พี่ปอสุดสวย หนูชื่อว่าน้องปลายฟ้านะคะ รักพี่ปอมากค่ะ อายุสิบห้าค่ะ สร้างร้านไก่ทอด มีที่ลับด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย น้องเขาขอปอมาสี่คลิปแล้วนะคะ ได้เลย มีห้องลับเหรอ พี่ชอบเลย ไปฮะ ไปร้านของน้องปลายฟ้ากันดีกว่านะจ๊ะ อุ้ย ไม่ถูก อืม ว่าแล้วเชียว เพราะว่าปอเนี่ยนะ รู้สึกแปลกๆค่ะ เพราะว่า ไอ ดี ที่น้องไปฟ้าให้ปอมานะคะ เหมือนจะไม่ครบเลยค่ะทุกคน อืม เราไม่สามารถนะคะ ไป ไอ ดี ของน้องไปฟ้าได้นะคะ งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปอจะไปที่ของคนถัดไปเลยแล้วกันนะคะ จากน้องคนนี้เลยค่ะ พี่โอปอคะไปบ้านหนูหน่อยนะคะ หนูชื่อหวานอายุเก้าขวบนะคะ อยู่ป สี่ ได้เลยค่ะน้องหวานเฮ้ยไปได้ด้วยสำหรับชื่อ ไอ ดี นะคะชื่อว่าบ้านอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะขนมไข่เต่าหรอขนมไข่เต่าหิวเลยไหนถึงหรือยังโอ้นั่นไงเหมือนปอจะเห็นบ้านแล้วทุกคนนี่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 อยู่ตรงนี้เลยค่ะไหนไหนไหนดูซิ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอเป็นบ้านสไตล์มินิมอลหรือเปล่ามินิมอลเออ <laughs> ไหนขอเข้าไปดูในบ้านซิโอ้โห ในบ้านก็น่ารักแล้วก็จะมีตู้เย็นด้วยแล้วคือตู้เย็นนะคะมีของกินเต็มเลยค่ะมีไก่มีเค้กนะคะแล้วก็มีน่องไก่ด้วยนะคะสวยมากไหนขอดูชั้นสองหน่อยซิตรงนี้นะคะคือเป็นชั้นสองนะคะก็คือว่าบ้านของเราเนี่ยนะอยู่กลางสี่แยกเลยค่ะพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบนี้เลยชั้นสองนะคะก็จะมีโต๊ะคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็จะมีเตียงนอนด้วยอ่ะแก คือแบบบรรยากาศในห้องคือดีมากๆเลยนะจริงแล้วก็ ตรงนี้นะคะมีระเบียงด้วยอ่ะออกมายืนรับลมชมวิวก็ได้นะคะแล้วก็มานั่งกินผลไม้ชิลๆตรงนี้ได้ด้วยนะส่วนตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะแกห้องน้ำคือแบบ สวยเกินอะเฮ้ยเลิศเกินเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปที่ ไอ ดี ของน้องคนถัดไปนะครับนี่เลยค่ะพี่ปอคะหนูขอหน่อยนะคะขอมาห้าคลิปแล้วนะคะอย่าลืมเปิดสวิตช์ชั้นสองของบ้านผู้หญิงนะคะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นบ้านที่อยู่ใต้หลังคานะอุ้ยไปได้ด้วยเอาล่ะลูกศรนะคะชี้มาทางนี้นะคะเพื่อนๆเฮ้ยในบ้านของเราเนี่ยนะดูเปลี่ยนไปอะแล้วก็ด้านหน้านะคะมีป้ายบอกชื่อด้วยนะแล้วก็อันนี้คือประตูทางเข้าเหรอว้าวเก๋อยู่นะเอิมโอ้โหเอิมเขาต่อเติมมาค่ะก็คือภายในนี้นะคะจะเป็นที่เอาไว้นั่งพักผ่อนหมดเลยค่ะมีโซนโซฟา มีทีวีนะคะแล้วก็มีโต๊ะบาร์แบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือมีเตียงนอนด้วยอ่ะก็คือมานอนแบบว่าขี้เกียจตรงนี้ได้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวถามจริงแล้วก็เราต้องเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมไหนขอดูในบ้านหน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้คือมีโต๊ะเอาไว้นั่งพักด้วยนะแล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะนั่งแบบนี้ด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูในบ้านกันนะโอ้โหเดี๋ยว ในบ้านคือสวยมากเลยค่ะ ดูมีกระถางต้นไม้แบบใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีชั้นเนี่ยเก็บของด้วย ของใช้เต็มเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือไม่มีอะไรนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูที่ชั้นสองกันนะ โอ้โห แกเอ้ย ชั้นสองสวยมาก เฮ้ยเดี๋ยวนะ หลังบ้านเราเนี่ยนะ มีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ เฮ้ยเก๋เกิน ตรงนี้คือเป็นที่เอาไว้อาบน้ำค่ะทุกคนค่ะ แล้วคืออ่างอาบน้ำคือโคตรใหญ่อะเออเลิศมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเตียงนอนอันใหญ่ๆเนี่ยถึงสองอันเลยนะ คิดว่านะอาจจะเป็นที่เอาไว้รับแขกหรือเปล่านะคะ นี่เลยเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูหลังบ้านกันนะ แกดูหลังบ้านดิ เฮ้ยทำไมตรงนี้นะคะถึงมีห้องน้ำหลายห้องวะ อ๋อ อย่าบอกนะคะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น ไอ ดี สวนน้ำหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้นะคะมีห้องน้ำเนี่ยเอาไว้ล้างเนื้อล้างตัวด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีสระว่ายน้ำค่อนข้างใหญ่เลยอะดูดิ วู้ฮู้ใหญ่มาก มีน้ำพุด้วยนะคะเลิศเกิน แล้วก็อันนี้คือเป็นโต๊ะอาหารขนาดใหญ่เลยค่ะ เราไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะสำหรับของน้องคนต่อมานะคะก็คือจากน้องคนนี้เลยค่ะ พี่ปอไปบ้านพักครูของผมหน่อยนะครับ สวยแน่ใหญ่มากครับ ให้คะแนนด้วย เริ่มทำโครงการบ้านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทำโครงการบ้านเสร็จสิ้นวันที่สองเดือนหกก็คือเดือนนี้นะคะ ชื่อเจ้าของบ้านคือพี่โอปอโคนี่ครับ ถ้าพี่ปอไม่ไปบ้านผมภายในวันพรุ่งนี้ ผมจะมาลบคอมเมนต์ทิ้งครับ โอ้โห พูดขนาดนี้แล้วก็ต้องไปแล้วแหละ แต่เดี๋ยวนะ เป็นโครงการบ้านเลยเหรอ แล้วก็ใช้เวลาในการสร้างนะคะ ค่อนข้างหลายวันเลยนะ หูย ไปได้ด้วย โครงการบ้านของพี่โอปอโคนี่ครับ ใหญ่มากๆ สวยด้วย เอาดี เอาดี ไหนมาดูซิว่าจะอลังการแค่ไหน โอ้โห ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะ แกดูทางเข้าก่อน อลังการป่ะ เดี๋ยวนะ หลังนี้นะคะ น่าจะสร้างอยู่ในโรงเรียนหรือเปล่า อลังการมากเลยค่ะแม่ ก็คือจะมีลำโพงลำโพงนะคะ แปะอยู่เต็มเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านโอปอโคนี่นะคะ เฮ้ย ไหนดูดิ ตรงนี้นะคะก็คือจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะ แกจะบอกว่าคอนเสิร์ตโคตรอลังการ โคตรใหญ่โคตรกว้างอะ่ะ เออ สะใจเลยอะ่ะ มาแล้วมาแล้ว น่าจะอยู่ข้างบนนะคะ โอ้โห ประตูบานใหญ่มากแม่ <laughs> ฟึบ เข้ามาแล้วค่ะก็จะเจอกับรถสีชมพูนะคะแล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ด้วยนะคะฟึบโอ้ยดูดิหุยทีวีจอเบ้อเร่อเลยปอคิดว่าตรงนี้นะคะน่าจะทำเป็นโรงหนังได้เลยนะเพราะว่าทีวีเนี่ยนะจอขนาดเท่ากับโรงหนังเลยนะคะเนี่ยสะใจอ่ะนี่มีโซฟานะคะแล้วก็จะมีโซนห้องครัวแบบนี้เลยนะคะไปจ้าไปดูชั้นต่อไปกันนะจ๊ะมาถึงแล้วแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโต๊ะเอาไว้นั่งพักนะคะแล้วก็มีทีวีจอเบ้อเร่อแบบนี้เลยนะคะมีแอร์ด้วยแกดูแอร์ดิโคตรใหญ่อะไรอ่ะอ๋อเป็นห้องนอนเหรอส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะทำงานแบบนี้เลยนะคะไหนดูซิว่าหมดหรือยังนะคะคิดว่าน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าฟึบอ๋อก็คือจะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเราจะไปกันที่ ไอ ดี ของน้องคนต่อไปเลยแล้วกันนะคะพี่ปอคะไปร้านเค้กของหนูหน่อยนะคะหนูชื่อว่าน้องไมค์ค่ะอายุสิบสองขวบนะคะอยู่ป หกค่ะหนูทำสองวันนะคะแต่ไม่ค่อยมีเวลานะคะใช้เวลาในการสร้างสองวันเลยนะแก วู้ ครัวคุณไมค์ค่ะเฮ้ยชื่อไอดีโคตรเก๋เลยอะไหนขอดูครัวของคุณไมค์หน่อยสิตรงนี้หรอคะเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นน่ะทางเข้าอยู่ไหนนะอู้ ทำดีนะดูทุกคนทางเข้าคือแบบว่าโคตรน่ารักเลยปอจะมาเข้าจากตรงนี้แล้วกันนะคะฟึบโอ้โห ร้านเค้กคือแบบน่ารักมากๆเลยไหนดูซิหุยขอเค้กหนึ่งปอนด์ได้ไหมคะทุกคนดูในตู้ดิมีเค้กนะคะหลายสีเลยค่ะมาคิดเงินตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีตู้เย็นด้วยนะโอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยคือปอชอบร้านขายเค้กของน้องไมค์อ่ะน่ารักอ่ะทั้งการตกแต่งใดๆเอ่ยคือแบบว่าสร้างสรรค์ค่ะเก่งค่ะแล้วก็มาดูตรงนี้บ้างนะคะจะเข้าไปแล้วนะคะ โอ้ยก็คือจะมีบันไดขึ้นมาแบบนี้เลยนะที่วางของที่สั่งไว้นะคะแล้วก็ระวังตกอ๋อ ระวังจะตกระเบียงด้วยนะอ๋อแปลว่าเราเนี่ยนะขึ้นมานั่งกินเค้กตรงนี้ได้ค่ะแปลว่าตรงนี้นะคะคือที่สำหรับคนนั่งรอของที่สั่งค่ะแกเก๋มากนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีเค้กขายเต็มเลยแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ด้วยนะคะจะรับอะไรดีคะสั่งได้เลยนะคะ และนี่นะคะคือร้านเค้กของน้องไมค์ค่ะ ตบมือให้เลยนะจ๊ะเก่งมากๆเลยลูกไปค่ะทุกคน เรามากันที่ ไอ ดี ของน้องคนที่สิบกันดีกว่านะคะพี่ปอช่วยรีวิวให้หน่อยได้ไหมคะหนูขอไม่เคยได้เลยค่ะเป็นด่านกระโดดนะคะหนูสร้างเองค่ะชื่อว่าน้องมดนะคะอายุเก้าปีค่ะอยู่ป สี่นะคะว้าวเป็นด่านกระโดดด้วยอะแกตื่นเต้น ว้าวไปได้ด้วยไหนอะ ด่านกระโดดอยู่ตรงไหนจ๊ะอ๋อนี่เหรอโอเคครับผมก็คือว่าเราจะต้องมาเริ่มจากตรงนี้นะคะทุกคนไปเร็วไปลุยกันอืม ฮึบฮึบ ฮึบอืมไปจ้าลุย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 พาม เฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราต้องเดาสีปะเนี่ยวู้ฮู้อ้าวปอตกเลยแปลว่าสีฟ้าไม่ใช่นะคะทุกคนในเมื่อสีฟ้าไม่ใช่นะคะงั้นปอขอลองไปที่สีแดงดูเฮ้ยสีแดงไปได้แล้วก็มากันที่นี่เลยค่ะของกินอู้หูหูยปอเกือบตกอะ ฟึบ เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บอืมเกือบเกือบเกือบเมื่อกี้คือตกล่องค่ะทุกคนแล้วก็ด่านต่อไปคือด่านที่นอนค่ะโอ้โหสนุกอะแล้วก็จะมีโต๊ะกับข้าวด้วยนะคะถึงหรือยังเฮ้ยถึงแล้วเหรอทุกคนเราถึงเส้นชัยแล้วค่ะตรงเส้นชัยนะคะก็จะมีของรางวัลนะคะเต็มเลยก็คือจะมีเปียโนหนึ่งอันแล้วก็มีที่นอนหนึ่งอันโซฟาสีแดงด้วยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะน้องมดตบมือให้เลยเย่ เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะไปที่ ไอ ดี ของน้องคนสุดท้ายกันนะคะพี่โอปอคะไปด่านกระโดดของหนูหน่อยค่ะหนูชื่อน้องวิวนะคะอายุเก้าขวบค่ะ ไอ ดี สุดท้ายนะคะก็เป็นด่านกระโดดเหมือนกันนะคะทุกคน อุ้ย อย่าบอกนะว่า ไอ ดี สุดท้ายจะไปไม่ได้น่ะโอ้โห ไปไม่ได้ทุกคนรู้สึกว่า ไอ ดี ของน้องคนที่สิบเอ็ดนะคะก็ไปไม่ได้นะคะวันนี้เราเจอ ไอ ดี เสียนะคะสองคนเลยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้นะคะปอก็ได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาสุ่มเที่ยวบ้านแฟนคลับนะคะ อี พี ที่สิบสามนะครับส่วน อี พี ที่สิบสี่นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะอย่าลืมทิ้ง ไอ ดี ไว้ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยคือคลิปของปอนะคะก็ไม่ค่อยขึ้นแจ้งเตือนเลยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะคะส่วนใครที่กดแล้ว แล้วยังไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะคะ ให้ลองกดกระดิ่งดูใหม่นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน